ในการใช้ชีวิตในอเมริกาฐานะสะใภ้ไทยในอเมริกา มินจัดการกับตารางชีวิตของตัวเองยังไงที่งานก็เยอะแต่ว่าก็ต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่เรื่อยๆ แบบไม่ลืมนะคะไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีสามีต่างชาติ สามีหัว tech หัวเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเชื่อเหอะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องการความที่แบบแต่งงานกับใครสักคนแล้วเขาก็ต้องการแบบให้มีความแม่บ้านแม่เรือนเนาะทำกับข้าวไม่อร่อยก็ช่างมันแต่ว่าบ้านเรียบร้อยน่าอยู่เข้าไว้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ภรรยาที่ดีควรจะมีใช่ไหมทุกคน เอาจริงๆอ่ะมินก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็บางครั้งก็มีเผลอลืมบ้าง เพราะว่างานหลักงานรองงานเสริมงานอดิเรกมินก็มีนะงานหลักก็ทำงานร้านอาหารนะคะ บางทีก็ทำเหนื่อยจริงๆ ทุกคนเดินวันหนึ่งนี่แบบขาปูดเลยนะทุกคนนั่นแหละมินจัดการเวลายังไงนะคะ ก็คือบางครั้งอ่ะมินก็จะชอบเขียนตรงไวท์บอร์ดตรงหน้าตู้เย็นอะทุกคนว่าเออช่วงเนี้ยอาทิตย์เนี้ยทำงานหลักกี่วัน งานเสริมมีของใครบ้างช่วงเวลาไหนบ้าง ง่าย ๆ ว่าเราต้องเขียนลงค่ะ ไม่ลงสมุดโน้ตก็ลงไวท์บอร์ดแต่ถ้าเขียนลงไวท์บอร์ดเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่ามันเตะตาของเราไงทุกคน เอาจริงๆนะมินเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ขี้ลืมมากๆเลยนะทุกคน และทุกการที่มินมีการนัดหมายหรือตารางงานของมินใช่ไหมมินจะเขียนลงไวท์บอร์ดที่ติดหน้าตู้เย็นให้มันเตะตามินไปเลยนะคะ อาทิตย์เนี้ยจะทำงานบ้านกี่ครั้ง งานหลักของมินเนี่ยอาทิตย์เนี้ยจะทำไม่เกินกี่วันต่อ week แล้วก็งานเสริมด้วยจะรับลูกค้าเนี่ยไม่เกินกี่วันต่อ week คือเราจะแบ่งสัดส่วนให้มันพอดี ไม่ต้องเอาแบบพอรวยนะทุกคนเอาแค่พอดี เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมากระทบกับชีวิตคู่นะคะ ทุกคนค่ะคือการปรับตารางชีวิตของมินนะคะ การที่เราเป็นคนที่รู้ข้อด้อยของตัวเองเราเอาไปปรับมันจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ